เรื่องต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องปฏิกิริยาเคมีในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าครูถามว่าช้างที่เขาทำที่ได้พลังงานที่ทำให้กล้ามเนื้อเคลื่อนไหว หรือว่าหิ่งห้อยที่สามารถเปล่งแสงได้ในเวลาที่ต้องการสืบพันธุ์ หรือแม้ว่ากระทั่งจะเป็นปลายรากของข้าวโพดที่ต้องการพลังงานเพื่อใช้ในการงอกออกจากเมล็ดเนี่ย สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เนี่ยเขาได้พลังงานมาอย่างไร ครูจะให้ความหมายเพิ่มเติมนิดนึงเนาะ อธิบายเพิ่มเติมว่าพลังงานเหล่านี้นะคะ ที่ครูยกตัวอย่างมาเนี่ยไม่ได้เป็นพลังงานที่สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่ แต่เป็นการเปลี่ยนรูปพลังงานเคมีที่สะสมอยู่ในสารอาหารที่เขาทานเข้าไปนะคะ ให้อยู่ในรูปที่สามารถนำไปใช้ใน ทำกิจกรรมต่างๆได้นะคะ เราดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าพลังงานในสิ่งมีชีวิตไม่มีการสูญหายไปหรือเกิดขึ้นใหม่ แต่สามารถเปลี่ยนจากรูปหนึ่งไปเป็นอีกรูปหนึ่งได้ โดยผลรวมของพลังงานทั้งหมดไม่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเป็นไปตามกฎการอนุรักษ์พลังงานนะคะ พูดง่ายๆก็คือสิ่งมีชีวิตที่เรามีพลังงานในการเคลื่อนไหวหรือทำอะไรก็ตามเนี่ย มันไม่ได้เป็นพลังงานที่อยู่ดีก็แบบมาเพิ่มขึ้นในตัวเรา แต่มันเป็นพลังงานที่อยู่ในรูปของสารเคมีพลังงานเคมีจากอาหารที่เราทานไป แล้วมันไปเกิดปฏิกิริยาเคมี เปลี่ยนพลังงานเคมีตัวนั้นนะคะ เป็นพลังงานในร่างกายที่ทำให้เราเคลื่อนไหวได้นะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูรายละเอียดของปฏิกิริยาในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นปฏิกิริยาคายพลังงานกับปฏิกิริยาดูดพลังงานนะคะ ทีนี้เรามาดูที่ภาพหรือกราฟนะคะ แกน y นะคะเขาให้แทน ระดับพลังงานนะคะ ส่วนแกน x ก็คือการดำเนินไปของปฏิกิริยาหรือแบบเวลาที่มันผ่านไปเนี่ยปฏิกิริยานั่นเองนะคะ ทีนี้ในปฏิกิริยาใดๆเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่สารตั้งต้นใช่ไหมคะ แล้วเวลาผ่านไปเกิดปฏิกิริยาไปเรื่อยๆ เราก็จะได้สารผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาที่ มีสมบัติทางเคมีเปลี่ยนไปจากสารตั้งต้นใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าเนี่ยสารตั้งต้นเป็นไงคะ มีระดับพลังงานที่สูงกว่า สารผลิตภัณฑ์ ดังนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น หมายความว่าสารตั้งต้น ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมันมีพลังงานมากเลย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันผ่านอะไรไปเสร็จ มันได้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง แต่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ มีพลังงานน้อยกว่าสารตั้งต้น ดังนั้นเนี่ยพลังงานนะคะ มันถูกใช้ไปไม่หมดในสารผลิตภัณฑ์ มันก็เลยกลายเป็น พลังงานออกมาอีกหนึ่งตัว โอเคไหมคะ สารตั้งต้นนะคะมีพลังงานสูง พอเปลี่ยนพอเกิดปฏิกิริยาไปได้สารผลิตภัณฑ์ที่มีพลังงานน้อยกว่าสารตั้งต้น ดังนั้นเนี่ยเป็นไงคะก็ต้องไปบวกพลังงานออกมาอีก อธิบายให้เข้าใจง่ายๆว่าสมมติสารพลังงาน สารตั้งต้นเนาะมีพลังงานอยู่เลเวลสิบนะคะผ่านปฏิกิริยาไปได้เป็นสารผลิตภัณฑ์ที่อยู่ระดับพลังงานอยู่ประมาณหก ดังนั้นสารตั้งต้นมีสิบ สารผลิตภัณฑ์ใช้ไปหกดังนั้นมันเหลืออีกสี่ใช่ไหมคะสี่ไอ้สี่เนี่ยค่ะมันก็จะกลายไปเป็นพลังงานนะคะแบบนี้เราจะเรียกลักษณะปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นแบบนี้ว่าเป็นปฏิกิริยาคายพลังงานคือสารตั้งต้นนะคะสารตั้งต้น มีพลังงานมากกว่าสารผลิตภัณฑ์นะคะดังนั้นเนี่ยก็จะได้พลังงานนะคะที่คายออกมาพร้อมกับสารผลิตภัณฑ์ ส่วนใหญ่ในสมการเคมีก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้คือสารตั้งต้นนะคะ ตั้งต้นอ่าแล้วก็มีลูกศรแบบนี้แล้วก็เป็นสารผลิตภัณฑ์ แล้วก็บวกพลังงานนะคะ ตัวพลังงานจะอยู่ฝั่งเดียวกับสารผลิตภัณฑ์นะคะไปปฏิกิริยาดูดพลังงานปฏิกิริยาดูดพลังงานจะเห็นว่าสารตั้งต้นที่เป็นตัวเริ่มต้นของปฏิกิริยาเนี่ยจะมีพลังงานอยู่ในระดับต่ำกว่าสารผลิตภัณฑ์ดังนั้นเนี่ย ยากมากเลยใช่ไหมคะสมมุติสารตั้งต้นเนี่ยมีพลังงานอยู่เท่ากับห้าเนาะเลเวลห้าแต่ไอสารผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะ มันเป็นสารที่มีพลังงานเลเวลสิบแสดงว่าเราจะต้องใส่อะไรสักอย่างหนึ่งลงไปเพื่อให้มันกลายเป็นสารผลิตภัณฑ์ที่มีเลเวลสิบถูกไหมคะตัวนั้นก็คือพลังงานนั่นเองค่ะ เราจึงเรียกลักษณะของ การที่สาร ผลิตภัณฑ์นะคะ มีพลังงานสูงกว่าพลังงานของสารตั้งต้นว่าเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงานใช่ไหมเพราะมันดูดพลังงานตัวนี้ค่ะเข้าไปรวมกับสารตั้งต้นเพื่อให้ได้สารผลิตภัณฑ์ที่มีพลังงานสูงนะคะ แบบนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเจอสมการก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ สารตั้งต้น บวกพลังงาน แล้วกลายเป็น ผลิตภัณฑ์นะคะ ทีนี้เราอาจจะงงว่าเฮ้ยตัว E คืออะไรนะคะ E มันก็ย่อมาจาก energy นะคะ energy ที่แปลว่าพลังงานเนาะครูเขียนตัวย่อด้วยตัว E นะคะ นะคะครูจะให้ข้อสังเกตว่าเมื่อพิจารณาแนวโน้มในการเกิดปฏิกิริยาเคมีจะเห็นว่าปฏิกิริยาดูดพลังงานไม่สามารถเกิดขึ้นได้เองตัวนี้นะคะ ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เอง ได้เองเป็นเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าสารผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีพลังงานสูงกว่าสารตั้งต้นจึงจำเป็นต้องใช้พลังงานในการเกิดปฏิกิริยาเคมี ถูกไหมเนี่ยดูดิสารตั้งต้นมีพลังงานแค่เนี้ย แล้วสารผลิตภัณฑ์มีพลังงานตั้งสูงอะแสดงว่ามันไม่สามารถเกิดขึ้นได้เองอะมันต้องไปหาพลังงานจากที่อื่นเข้ามาเพิ่มมันถึงจะเกิดได้ ในทางตรงกันข้ามปฏิกิริยาคายพลังงาน สารตั้งต้นตัวมันเองมีพลังงานสูงอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันแค่คายพลังงานออกมานิดนึงมันก็ได้สารผลิตภัณฑ์แล้ว ดังนั้นเนี่ยค่ะปฏิกิริยาคายพลังงานสามารถเกิดขึ้นได้เองนะคะ เพราะว่าตัวสารตั้งต้นมีพลังงานสูงอยู่แล้วนะคะ อยู่ดีๆมันอาจจะคายพลังงานออกมา แล้วก็ได้สารผลิตภัณฑ์ที่มีพลังงานลดลงนะคะ ทีนี้นะคะในการเกิดปฏิกิริยาสารตั้งต้นนะคะ ตัวนี้ นะคะ สี่เหลี่ยมๆตัวนี้ต้องได้รับพลังงานเพียงพอที่จะสลายพันธะเดิม เห็นไหมคะว่ามันมี มีสารอยู่สองตัวเนาะ เราต้องสลายพันธะเดิมมันก่อน ทำให้เกิดการเรียงตัวใหม่ของอะตอมที่เหมาะสม เพื่อให้กลายเป็นสารผลิตภัณฑ์นะคะ พลังงานเริ่มต้นที่ทำให้เกิดปฏิกิริยานั้นได้ เราเรียกว่าพลังงานกระตุ้นหรือพลังงานก่อกำมันนะคะ อีกรอบนะคะ พลังงานกระตุ้นหรือพลังงานก่อกำมันนะคะ ก็คือพลังงานเริ่มต้นที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาขึ้น โอเคค่ะ นี่คือช่วงนี้ ส่วนภาพล่างนะคะ พลังงานกระตุ้นเป็นไงคะ คือ เป็นแบบนี้นะ หน้านี้ค่ะก็คือหน้าที่ครูสรุปเป็นข้อความทั้งหมด หากใครงงที่ครูอธิบายเนาะอาจจะเป็นข้อความที่ยืดยาวไปจับใจความไม่ได้เนาะนักเรียนสามารถอ่านภาพนี้แคปภาพนี้นะคะ แล้วก็ ลองทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจอย่างช้าๆทำความเข้าใจด้วยตัวเองนะคะ ก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ ปฏิกิริยานะคะ หรือกระบวนการที่เกิดในสิ่งมีชีวิต เราก็จะเรียกมันว่ากระบวนการเมตาบอลิซึมนะคะเราอาจจะได้ยินบ่อยเนาะคือปฏิกิริยาหรือกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราเนี่ยแหละค่ะเราจะเรียกว่าเมตาบอลิซึมซึ่งเมตาบอลิซึมเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสองตัวนะคะ ก็คือเป็นแบบแอนาบอลิซึมนะคะ นิยมเขียนเป็นภาษาอังกฤษมากกว่านะคะ แล้วก็แคตาบอลิซึมนะคะ ทีนี้เนี่ยมันต่างกันยังไงระหว่าง แอนนาบอลิซึมกับแคตาบอลิซึมนะคะ แคตาบอลิซึมนะคะคือการที่สังเคราะห์สารอินทรีย์โมเลกุลใหญ่จากโมเลกุลเล็กๆนะคะ ถ้าวาดเป็นภาพจะเข้าใจง่ายกว่าก็คือการแบบเป็นสารเล็กสารน้อยอ่ะกรดเช่นกรดอะมิโนมันรวมกันสักแปดตัวเก้าตัวแล้วกลายไปเป็นโปรตีนตัวใหญ่ๆแบบนี้ค่ะการทำอันเล็กๆหลายๆอันมารวมกันให้เป็นสารใหญ่แล้วเรียกกระบวนการนั้นว่าแอนนาบอลิซึม โอเคไหมคะ แต่ถ้า มันเป็นแคตาบอลิซึมมันจะหมายถึงการทำให้สารโมเลกุลใหญ่กลายเป็นสารโมเลกุลเล็กๆๆๆๆๆนะคะ พร้อมกับได้พลังงานออกมาบวกพลังงาน นะคะแบบนี้เราจะเรียกมันว่าแคตาบอลิซึมดังนั้นเนี่ยครูจะชอบจำว่าแอนอะเป็นคนไม่ดีแอนชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เห็นไหมคะ แอนเป็นคนไม่ดีเพราะว่าแอนอะชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ก็คือเป็นการทำสารอนุภาคที่มีโมเลกุลเล็กๆๆๆรวมกันให้เป็นสารใหญ่ขึ้นนะคะ แอน เป็นคนไม่ดีแอนชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ จากภาพนี้นะคะถ้าเราไม่แอบอ่านข้อความนี้ซะก่อนเนาะเออเราจะเห็นว่าเป็นไงคะ ปลายหางของลูกศร ปฏิกิริยาเป็นการเอาสารเล็กๆน้อยๆนะคะบวกกับพลังงานเข้ามา แล้วได้เป็นสารโมเลกุลใหญ่ขึ้นมาดังนั้นอันนี้เป็นเมตาบอลิซึมประเภท แอนาบอลิซึมนะคะ แต่ถ้าแบบนี้เป็นไงเริ่มต้นด้วยสารโมเลกุลใหญ่แล้วสุดท้ายสลายตัวเป็นสารโมเลกุลเล็กๆๆๆๆพร้อมกับปล่อยพลังงานออกมาแบบนี้เรียกว่าแคตาบอลิซึมนะคะ ทีนี้พอเราเรียนคำว่าตัวเร่งปฏิกิริยาแล้วเนี่ยเราต้องรู้จักคำว่าตัวเร่งปฏิกิริยาหรือ catalyst นะคะ ตัวเร่งปฏิกิริยาคืออะไรปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องใช้พลังงานระดับหนึ่งใช่ไหมคะปกติแล้วเนี่ย ระดับหนึ่งในการที่จะทำให้เกิดปฏิกิริยา ขึ้นก็คือเปลี่ยนจากสารที่เป็นสารผลิตภัณฑ์เอ้ยสารตั้งต้นนะคะ สารตั้งต้นเป็นผลิตภัณฑ์ ใช่ปะปกติต้องใช้พลังงานเท่านี้สีเส้นสีส้มแต่ถ้าเราใส่ตัวเร่งปฏิกิริยาเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ระดับพลังงานที่เราใช้ในการเปลี่ยนสารตั้งต้นไปเป็นสารผลิตภัณฑ์เนี่ยต่ำลงนะคะก็คือทำให้เกิดปฏิกิริยาได้ง่ายขึ้นนะคะ เราเรียกสารที่ทำให้เกิดปฏิพลังงานในการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยเกิดขึ้นได้ ง่ายขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นได้ เร็วขึ้นว่าตัวเร่งปฏิกิริยานะคะ อ่าอันนี้นะคะก็คือคุณสมบัติของตัวเร่งปฏิกิริยาคือไม่มีการเปลี่ยนแปลงในระหว่างเกิดปฏิกิริยา สอง ช่วยลดระดับพลังงานกระตุ้นในการเปลี่ยนสารตั้งต้นไปเป็นผลิตภัณฑ์ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนจากสาร A ไปเป็นสาร B ซึ่งปกติเนี่ยมันจะใช้พลังงานอยู่ที่เลเวลสิบ แต่พอเราใส่ตัวเร่งเข้าไปปุ๊บนะคะ มันจะทำให้พลังงานที่เอาไปใช้เปลี่ยนจาก A ไปเป็น B ลดเหลือสักประมาณ ห้าเนี่ยมันก็แสดงว่ามันเกิดง่ายขึ้นถูกปะใส่ไปแค่ห้าก็เกิดสารผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ ข้อสามช่วยให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเพิ่มขึ้นคือเกิดได้เร็วขึ้นได้ไวขึ้นนะคะ ซึ่งเอนไซม์จัดเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาตัวหนึ่งนะ ดังนั้นเนี่ยตัวเร่งปฏิกิริยากับเอนไซม์คือคนละอันกันนะ แต่ว่าเอนไซม์อะค่ะเป็นส่วนหนึ่งของตัวเร่งปฏิกิริยานะคะ ทีนี้การทำงานของเอนไซม์ เอนไซม์นะคะทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาใช่ไหมคะ เอนไซม์เนี่ยค่ะจัดเป็นสารจำพวกโปรตีนจำได้เนาะทบทวนนิดนึงเนาะ โปรตีนมีธาตุหลักอยู่สี่อันคือ C H O N นะคะ โปรตีนเนี่ยเอนไซม์สามารถเร่งปฏิกิริยาเคมีในสิ่งมีชีวิตทำให้สารตั้งต้นเกิดปฏิกิริยาได้เร็วขึ้นนะคะ โดยสารตั้งต้นจับกับเอนไซม์เนี่ยเป็นบริเวณที่เป็นบริเวณจำเพาะ หมายความว่ามันจะไม่จับกันมั่วๆ คือตัวสารตั้งต้นจะไปจับกับเอนไซม์ที่จะทำให้ปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้น มันจะจับกันแบบจำเพาะ คือมันต้องรู้จักกัน มันถึงจะจับกันเท่านั้นนะคะ เราเรียกบริเวณที่มันมีความจำเพาะกันนั้นว่าเป็นบริเวณเร่งหรือ active site โอเคนะ ต่อไปนะคะ จะเขียนสมการคร่าวๆ คือเอนไซม์บวกสารตั้งต้นนะคะ ทีนี้เนี่ยปกติถ้าเราเป็นสารตั้งต้นใส่เอนไซม์เข้าไป เราก็จะได้สารผลิตภัณฑ์ถูกไหมฝั่งนี้ แต่ก่อนที่มันจะเป็นสารผลิตภัณฑ์นะคะ มันจะได้สารตัวหนึ่งก่อนนะคะ เรียกว่า เอนไซม์ substrate นะคะ หรือตัวนี้เรียกภาษาไฮโซว่าเป็น เอนไซม์ substrate complex นะคะ เป็นตัวที่ไม่มีความเสถียรเกิดขึ้นแป๊บเดียวนะคะ คือเอนไซม์บวกสารตั้งต้นได้ เอนไซม์ substrate complex แป๊บเดียวแหละ มันก็จะกลายไปเป็นผลิตภัณฑ์กับเอนไซม์นะคะ โอเคไหม เอนไซม์เนี่ยจะไม่ได้ไปรวมอยู่ในตัวผลิตภัณฑ์นะ แยกกันนะคะ ทีนี้การทำงานแบบลึกๆเลยเนี่ยของเอนไซม์คืออะไรเอนไซม์นะคะ จะไปจับ กับสารตั้งต้นที่บริเวณเร่ง ซึ่งมันมีความจำเพาะและเข้าคู่กันเนาะ พอมันจับปุ๊บอะค่ะ มันจะทำให้โครงสร้างเนี่ย และสภาวะเนี่ยเหมาะสมต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมี ที่ทำให้สารตั้งต้นกลายไปเป็นสารผลิตภัณฑ์ โดยทำให้พลังงานกระตุ้นของปฏิกิริยาลดลง ใช่ไหม ปกติอะค่ะ เขาอะต้องใช้พลังงานถึงระดับสีฟ้าในการให้เกิดสารผลิตภัณฑ์ แต่พอเราใส่เอนไซม์เข้าไปหรือตัวเร่งเข้าไปอะค่ะ ใช้พลังงานแค่ระดับสีส้มก็สามารถเกิดผลิตภัณฑ์ได้แล้ว นี่เองค่ะ ที่ครูบอกว่าสารตั้งต้นนะคะ จะจับกับตัวนี้นะสีส้มซูโครสนะคะ คือสารตั้งต้นเนี่ย จับกับตัวเร่งหรือเอนไซม์ที่บริเวณเร่งบริเวณนี้นะคะ ตรงนี้ เรียกว่าบริเวณเร่งเนาะเออดังนั้นอย่าจำสับสนนะคะ บริเวณเร่งอยู่ที่ตัวเอนไซม์นะ ไม่ใช่อยู่ที่ตัวสารตั้งต้น สังเกตไหมคะว่าหน้าตาของสารตั้งต้นมีความเป็นไง พอเหมาะพอเจาะกับบริเวณเร่ง ถ้าเอามาต่อปุ๊บ ต่อได้ไหมคะ พอดีเลยเหมือนจิ๊กซอว์เลยเนาะ พอมันไอตัวสารตั้งต้นมันมาจับกับเอนไซม์ที่บริเวณเร่งปุ๊บ เข้าล็อกปุ๊บ มันจะกลายไปเป็นสารตัวหนึ่งที่ครูบอกนะคะ ก็คือ เอนไซม์ substrate complex แต่ถามว่าเสถียรไหม ไม่เสถียรนะ เป็นแป๊บเดียวเสร็จนะคะ มันจะทำปฏิกิริยากันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนู่นนี่นั่นสุดท้าย มันก็จะได้เป็นสารผลิตภัณฑ์ขึ้นมา ซึ่งสารผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมี สมบัติทางเคมีที่ต่างออกไปจากสารตั้งต้นเนาะ จากสีส้มสองตัวนี้ค่ะ กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสีแดงกับสีเหลือง แต่ตัวเอนไซม์เป็นไงคะ ก็ยังเหมือนเดิมนะ พอมันได้สารผลิตภัณฑ์ปุ๊บ ได้เอนไซม์ปุ๊บ มันก็จะแยกจากกัน อ่า เป็นผลิตภัณฑ์ เอนไซม์ก็จะกลับถูกเอามาใช้ใหม่ได้อีกนะคะ แบบนี้นะ ตัวเอนไซม์ไม่ได้ติดไปกับตัวผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งเราเรียนไปแล้วเนาะ ตัวนี้ฟรักโตสกลูโคสเนาะ โอเคนะคะ คือเริ่มต้นด้วยซูโครสไปบวกกับเอนไซม์ซูเครส เสร็จได้เอนไซม์ substrate แป๊บหนึ่งทำปฏิกิริยากันปุ๊บปังปุ๊บปัง ได้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่สองตัวก็คือฟรักโตสและกลูโคส ส่วนเอนไซม์ที่ทำหน้าที่เสร็จแล้วก็ถูกดีดออกมานะคะ ได้จะเห็นว่าลักษณะของ สารตั้งต้นกับอะไรนะ สารตั้งต้นกับ เอนไซม์มีลักษณะที่ เหมาะจำเพาะต่อกันนะคะ ก็เลยบอกว่ามันเป็นทฤษฎีที่ชื่อว่าทฤษฎีลูกกุญแจแม่กุญแจนะคะ Lock and Key Model นะคะ ซึ่งเสนอโดย Emil Fischer ก็คือ อีตรงเขาบอกว่าลูกกุญแจหรือ key เนี่ยเปรียบเสมือนสารตั้งต้นนะคะ อืม ส่วนแม่กุญแจเนี่ยเปรียบเสมือนเอนไซม์นะคะ สองอันเนี้ยมันจะสามารถเปลี่ยนไปเป็น เอนไซม์ substrate complex ได้หรือเป็นสารผลิตภัณฑ์ได้ ก็ต่อเมื่อมันต้องมีความเป็นไงคะ เข้าคู่กันพอดี ถ้าเราไปเอาลูกกุญแจลูกอื่น ที่ไม่ใช่หน้าตาแบบนี้มาไขได้กุญแจอันนี้ มันก็จะไม่ได้ถูกไหมคะ ดังนั้นมันต้องมีความจำเพาะกัน เขาก็เลยตั้งชื่อว่าทฤษฎีลูกกุญแจแม่กุญแจนะคะ นั่นก็จะเห็นว่าแต่ละเอนไซม์เนี่ยทำหน้าที่เฉพาะเจาะจงกับสารตั้งต้น อย่างเช่นภาพที่แล้วเนี่ยจะเป็นเอนไซม์ซูเครสใช่ไหมก็คือเอาไว้ใช้แยก น้ำตาลซูโครสให้เป็นกลูโคสกับฟรักโตสใช่ไหมคะ ดังนั้นอะถ้าเราไปเอาน้ำตาลซู เอาเอนไซม์ซูเครสไปแยกน้ำตาล โมโตสอย่างเงี้ยได้ไหมคะ ไม่ได้เนาะ มันก็จะไม่มีความเข้าคู่กันนะคะ มันสร้างมาเพื่อกันและกันนะคะนักเรียนนะคะ อ่ะทีนี้นะคะเรามาดูรูปร่างและส่วนประกอบของเอนไซม์เนาะ เอนไซม์เนี่ยค่ะเป็นโปรตีนเนาะนักเรียนรู้อยู่แล้วเป็นเป็นสารประกอบโปรตีนที่ม้วนกันเป็นก้อนประกอบไปด้วยโพลีเปปไทด์สายเดียวหรือหลายสายที่ขดกันไปกันมาจนมันเป็นก้อนนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยค่ะ เอนไซม์มันไม่ได้ประกอบไปด้วยโปรตีนอย่างเดียวทั้งก้อนนะคะ มันจะมีตัวอื่นอยู่ด้วยแปะผสมอยู่ด้วยเล็กน้อยนะคะ โดยส่วนนั้นเนี่ยเราอาจจะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือหนึ่งนะคะ เราจะเรียก ว่า cofactor cofactor เนี่ยจะเป็นสารจำพวกไอออน ก็คือมีประจุเช่น แคลเซียมนะคะ ซิงค์เนาะและอีกอันหนึ่งเราจะเรียกว่าโคเอนไซม์เป็นสารพวกวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง เค วิตามิน ซี อะไรพวกนี้นะ ถ้าเป็น cofactor นะคะ เป็น ไอออน แต่ถ้าเป็นโคเอนไซม์นะคะ ก็คือวิตามินอย่าจำศัพท์กันนะ cofactor คือไอออน โคเอนไซม์คือวิตามินนะคะ สารเหล่านี้ค่ะจำเป็นต่อการทำงานของเอนไซม์มาก ถึงแม้ว่ามันจะเป็นส่วนเล็กๆนะ แต่มันมีความจำเป็นมากๆเลยค่ะ แต่นักเรียนดูภาพนี้นะ เขาบอกว่าภาพด้านซ้ายเนี่ยค่ะ ที่เป็นสีฟ้าเนาะที่ครูกำลังชี้อยู่ค่ะ มันคือส่วนหนึ่งของ เอนไซม์ที่เป็นส่วนที่เป็นโปรตีน เขาบอกว่าถ้ามันเป็นเอนไซม์ที่มีเฉพาะโปรตีนเนี่ย มันจะเรียกว่า apoenzyme คือเป็นเอนไซม์เป็นส่วนของเอนไซม์ที่ยังไม่สามารถหรือไม่พร้อมทำงานนะคะ เพราะว่ามันขาดอะไร มันขาดคู่หูของมันไป แม้ว่าจะเป็นคู่หูที่ตัวเล็ก แต่ก็เป็นคู่หูที่สำคัญก็คือโคเอนไซม์หรือ cofactor นะคะ เออ โคเอนไซม์หรือ cofactor ถ้าเป็นโคเอนไซม์จะเป็นวิตามินนะคะ แต่ถ้าเป็น cofactor คือพวกไอออนนะคะ ไอตัวนี้แหละค่ะ สีฟ้าอ่อนๆ เขียวอ่อนๆ ตัวเนี้ย มันก็จะมา เป็นส่วนหนึ่งของโปรตีน เอ้ย ของเอนไซม์นะคะ ทั้งหมดเนี้ยเราเรียกมันว่าโปรตีนทั้งหมดเลยเนาะ ถ้าส่วนเป็นฟ้าเข้มเราเรียกว่าส่วนที่เป็นโปรตีน แต่ส่วนที่เป็นเล็กๆตรงนี้นะคะ เออ ก็จะเป็นโคเอนไซม์หรือ cofactor ก็ได้เนาะ พอมันมารวมกันกลายเป็นโปรตีนที่พร้อมจะทำงานแล้วเนี่ยเอ้ย เป็นเอนไซม์ที่พร้อมจะทำงานแล้ว เราจะเรียกมันว่าโฮโลเอนไซม์คือพร้อมจะทำงานแล้ว พอมันใส่ cofactor หรือโคเอนไซม์เข้าไปแล้วเป็นไงคะ พอสารตั้งต้นเนี่ยมันเข้ามาปุ๊บเป็นไง พอดีล็อกเลยนะคะ เห็นไหมพอมันเข้ามาปุ๊บพอดีล็อกจับกันได้ทำงานต่อได้ แต่ถ้าเป็นไง ถ้าตอนเนี้ยมันไม่มีอีตัวนี้แล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าเอนไซม์ตัวนี้ค่ะ ตัดโคเอนไซม์ออกไป เป็นไง แล้วเอา สาร ตั้งต้นเข้ามา สารตั้งต้นเข้ามาใส่ จับกันได้พอดีไหม ไม่พอดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยโคเอนไซม์หรือโคแฟกเตอร์แม้ว่าจะเป็นส่วนเล็กๆของเอนไซม์แต่ก็มีความสำคัญมาก ทำให้มันสามารถจับกับสารตั้งต้นได้อย่างพอดีพอเหมาะนะคะ ต่อไปนะคะ การยับยั้งการทำงานของเอนไซม์นะ ทีนี้เนี่ยการเอนไซม์อ่ะมันทำให้ปฏิกิริยาเกิดขึ้นได้เร็วขึ้น แต่บางครั้งเนี่ยมันก็เกิดการที่เราต้องการยับยั้งไม่ให้เอนไซม์ตัวนั้นเนี่ยทำงานได้นะคะ ซึ่งการทำงานของการยับยั้งเอนไซม์เนี่ยเราจะเรียกตัวที่ทำงานแบบนั้นว่าเป็นตัว ยับยั้งเอนไซม์หรือ enzyme inhibitor นะคะทำให้เอนไซม์ที่เราต้องการเนี่ยมันไม่สามารถจับกับสารตั้งต้นได้โอเคไหมซึ่งตัวยับยั้งเอนไซม์เนี่ยมีสองแบบนะคะก็คือตัวยับยั้งแบบแข่งขันกับแบบไม่แข่งขันนะคะหมายความว่าอะไรสมมุติว่า สมมุติว่าภาพนี้นะคะตัวนี้คือตัวเอนไซม์นะคะ อันนี้คือสารตั้งต้น ปกติแล้วเนี่ยไอตัวสีเขียวอ่อนเนี่ยมันก็ต้องไปจับที่ตรงบริเวณนี้ใช่ไหมคะซึ่งดูรูปร่างแล้วคิดว่ามันน่าจะจับกันพอเหมาะแต่บังเอิญว่าเราอะค่ะ เป็นตัวอิจฉาคือสีเขียวเข้มเราอยากไม่อยากให้ไอตัวสีเขียวอ่อนมันไปจับกับเอนไซม์ได้โอเคไหมเราด้วยความที่เป็นนักอิจฉาทำไงดีคะเราก็เลียนแบบรูปร่างของสารตั้งต้นตัวนี้เออแล้วก็ทำไมคะไปเสียบแทนไงเออจำลองนะคะ เป็นไงพอเสียบปุ๊บ แทนที่ได้เป๊ะๆแบบเนี้ยเราเรียกว่าตัวยับยั้งแบบแข่งขันคือ เลียนแบบหน้าตาของสารตั้งต้นให้เหมือนกันเลยแล้วก็เข้าไปเสียบแทนพอเข้าไปเสียบเสร็จแล้วเป็นไงคะไอตัวที่เป็นสารตั้งต้นจริงๆก็ไม่สามารถมาเสียบกับบริเวณเร่งของเอนไซม์ได้ นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวยับยั้งแบบไม่แข่งขันนะคะอ่า ดูอันนี้คือเอนไซม์ปกติเนาะอันนี้คือสารตั้งต้นนะคะปกติตัวนี้ก็ไปเสียบในตรงนี้ได้แต่เราค่ะเป็นนางอิจฉาสีฟ้าแต่บังเอิญเนี่ยว่าเราอ่ะไม่ได้สวยเหมือนสารตั้งต้นตัวนี้เห็นไหมหน้าตาเราไม่เหมือนคนที่เขาชอบอ่ะเราทำยังไงดีคะเราก็เข้าไปแบบปกติไม่ได้ทำให้เขาชอบไม่ได้ใช่ปะเราก็จะแอบไปแทงอีกข้างหนึ่งค่ะเราก็จะไปจับเขาอีกบริเวณหนึ่งนะคะเห็นไหม ว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปจับที่บริเวณด้านบนตรงนี้เพราะว่ารูปร่างเรามันไม่ได้ไงนักเรียนเออเราไม่ได้สวยไม่ได้แหลมอะ เราก็ไปจับอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งพอจับปุ๊บเป็นไงคะจากตรงเนี้ยที่มันเคยเป็นแหลมๆเพื่อที่จะให้สีเขียวเข้ามาเสียบมันก็เปลี่ยนรูปร่างเป็นแบบป้านๆแทนทีนี้เนี่ยพอเราไปทำให้รูปร่างของเอนไซม์เปลี่ยนไปแล้วนะคะเป็นไง ไอสารตั้งต้นที่เป็นสีเขียวอ่อนมันก็เข้ามาจับไม่ได้นะคะ แบบนี้เนาะเราเรียกการทำงานของตัวยับยั้งแบบนี้ว่าตัวยับยั้งแบบไม่แข่งขันคือหน้าตาเนี่ยไม่ได้เหมือนกับสารตั้งต้นตัวเดิมนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะเข้าไปบริเวณเร่งบริเวณเดิมไม่ได้นะมันจะไปจับกับบริเวณอื่นที่ไม่ใช่บริเวณเร่งแล้วทำให้ตัวเอนไซม์เนี่ยเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปทำให้ไม่สามารถจับกับสารตั้งต้นเดิมได้นะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูที่ปัจจัยที่มีผลต่อการทำงานของเอนไซม์นะคะตัวแรกก็คืออะไรความร้อนใช่ไหมเออทีนี้เขาบอกว่าอย่างตัวอย่างเช่นอัลบูมินที่พบในไข่ไข่ขาวนะคะเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งเนาะเออทีนี้เนี่ยเขาบอกว่า พวกนี้ค่ะ เอนไซม์ที่พบในไข่ขาวเนี่ยพอมันเจอความร้อนมันก็จะเป็นไงคะ เออตรงไข่ขาวมันได้รับความร้อนไปไง มันก็จะมีการเปลี่ยนรูปร่างอย่างไข่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้นขุ่นขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยความร้อนมีผลต่อการทำงานของเอนไซม์ ข้อสองนะคะก็คือภาวะความเป็นกรดเบสหรือค่า พี เอช ที่แตกต่างแตกต่างกันเนี่ยมีผลต่อการทำงานของเอนไซม์เช่นถ้าอย่างเอนไซม์ เพปซินนะคะทำงานได้ดีในค่า พี เอช สองจุดห้า แต่ถ้าเป็นอะไมเลสในน้ำลายของเรานะคะจะทำงานได้ดีที่ พี เอช เป็นเจ็ดเนาะแต่ถ้าเป็นทริปซินนะคะทำงานได้ที่อยู่ทำงานได้ดีที่เอนไซม์แปดเอ่อ พี เอช แปดจุดห้า นะคะ และอีกหนึ่งอย่างก็คือต่อไปเป็นอุณหภูมิเนาะในในร่างกายคนทั่วไปอ่ะเออจะใช้เอนไซม์จะทำงานได้ดีที่อุณหภูมิประมาณสามสิบห้า ซึ่งเป็นอุณหภูมิร่างกายเนาะแต่ถ้าในแบคทีเรียค่ะ เอนไซม์ทำงานได้ดีที่ประมาณอุณหภูมิประมาณเจ็ดสิบองศานะคะ และต่อไปเนาะปัจจัยที่มีผลต่อการทำงานของเอนไซม์คือปริมาณสารตั้งต้นถ้าเรา นะคะมีสารตั้งต้นมากเท่าใดอัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะมากขึ้นเท่านั้นแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งเป็นไงคะมันจะคงที่แต่ช่วงแรกมันจะเพิ่มขึ้นนะคะ และนอกจากนี้นอกจากมีทฤษฎีแม่กุญแจลูกกุญแจแล้วที่ว่าสารตั้งต้นกับ ผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องมีความพอเหมาะพอเจาะไม่งั้นไม่สามารถจับกันได้และเกิดปฏิกิริยาได้ใช่ไหมคะยังมีทฤษฎีหนึ่งที่เขาเชื่อว่า รูปร่างนะคะของ เอนไซม์กับสารตั้งต้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องพอดีกันเป๊ะๆแต่แค่แบบเออมีความคล้ายคลึงกันบ้างนะคะมันก็สามารถมีการแบบปรับเปลี่ยนให้เข้ากันได้เหมือนแบบแรกๆเราก็ไม่ได้ชอบกันหรอกแต่แบบพอคบๆไปแล้วก็โอเคแหละอะไรประมาณนี้นะคะเช่น อันนี้เนาะเห็นไหมตรงบริเวณขอบของเอนไซม์เป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอสารตั้งต้นสีเขียวอ่ะถ้าลงมาเจาะเลยอ่ะมันก็ไม่ได้พอดีเนาะดูดิเห็นไหมคะ เห็นปะมันมีมุมเหลือๆอยู่นิดนึง แต่พออยู่ไปอยู่มามันก็มีการแบบบุดอาขยับนู่นปรับนี่จนสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นไงคะ ก็เกิดความพอเหมาะและได้สารผลิตภัณฑ์เช่นเดียวกันเนาะ เขาก็เลยตั้งชื่อทฤษฎีนี้ว่าทฤษฎีเหนี่ยวนำให้เหมาะสมค่ะของแดเนียลคอชแลนด์ดังนั้น ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับเอนไซม์มีสองทฤษฎีคือทฤษฎีแม่กุญแจลูกกุญแจและทฤษฎีเหนี่ยวนำให้เหมาะสมนะคะ